นี่คือช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงพลังทางอากาศของโลกไปตลอดกาล อเมริกาได้เปิดตัวสุดยอดเครื่องบินรบล่องหนรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่าง เอฟ สามสิบหก Lightning ไอ ไอ เครื่องบินขับไล่เจเนเรชันที่ ห้า ที่ทรงพลังรวดเร็วและอันตรายที่สุดซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นกำลังหลักของสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่กำลังจะกลายเป็นขุมพลังใหม่ของกองทัพอากาศไทยในเร็วๆนี้เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เป็นแค่ยานรบธรรมดาแต่มันคือสุดยอดอสูรแห่งเวหาที่ผสานเทคโนโลยีความเร็วและอำนาจการโจมตีไว้ในลำเดียว หลังจากความสำเร็จของ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาจึงพัฒนาโครงการต่อเนื่องและออกแบบ เอฟ สามสิบหก ไลท์นิง ไอ ไอ เครื่องบินรบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการรบแห่งอนาคต ทั้งในภารกิจครองน่านฟ้าปฏิบัติการโจมตีระยะไกลและสงครามเครือข่ายข้อมูลขั้นสูงบริษัทล็อกฮีดมาตินได้พัฒนาเทคโนโลยีล้ำยุคปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะระบบขับเคลื่อนพลังสูงและวัสดุล่องหนระดับสุดยอดจนทำให้ เอฟ สามสิบหก กลายเป็นเครื่องบินที่พร้อมจะครองท้องฟ้าแห่งศตวรรษนี้ การออกแบบของ เอฟ สามสิบหก Lightning ไอ ไอ เน้นไปที่ความล่องหนขั้นสูงโครงสร้างตัวถังผลิตจากวัสดุผสมพิเศษที่ดูดซับสัญญาณเรดาร์พร้อมเคลือบสารลดการสะท้อนทำให้มันแทบจะหายไปจากสายตาศัตรูเรดาร์แทบไม่สามารถจับสัญญาณได้รูปทรงของมันถูกปรับแต่งอย่างสมบูรณ์แบบให้ลื่นไหลกับอากาศ และทุกมุมทุกเส้นสายถูกออกแบบเพื่อหลบหลีกการตรวจจับของศัตรู มันคือ เงาแห่งท้องฟ้า ที่โผล่มาเมื่อไหร่ก็หมายถึงภัยพิบัติของฝ่ายตรงข้าม ห้องนักบินของ เอฟ สามสิบหก ก้าวไปอีกขั้นของเทคโนโลยีด้วยจอแสดงผล Augmented Reality เอช ยู ดี ที่ฉายข้อมูลแบบเรียลไทม์ระบบควบคุมด้วยเสียงและ เอ ไอ Assisted Targeting System ที่ช่วยนักบินตัดสินใจอย่างแม่นยำและรวดเร็วเพียงแค่ออกคำสั่งเจ็ตจะประมวลผลและปฏิบัติทันทีทำให้การตอบสนองทุกวินาทีแม่นยำยิ่งกว่าเดิม นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือ คู่หูอัจฉริยะ บนท้องฟ้าที่คอยช่วยนักบินตลอดเวลา ด้านสมรรถนะนั้น เอฟ สามสิบหก Lightning ไอ ไอ คือสัตว์ร้ายแห่งเวหาความเร็วสูงสุดของมันแต่ระดับแมท สองจุดแปด หรือราวๆ สามพันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเร็วกว่าความเร็วเสียงกว่า สาม เท่า ระยะปฏิบัติการ สองพันสองร้อย กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงและมีเพดานบินสูงสุดกว่า หกหมื่นห้าพัน ฟุตทำให้มันบินได้เหนือเมฆในระดับที่แทบไม่มีเครื่องบินรบใดแตะถึง ระบบขับเคลื่อนแบบเครื่องยนต์คู่ให้แรงขับมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน ปอนด์มอบพลังมหาศาลให้ทะยานขึ้นและเร่งความเร็วได้ในพริบตาเดียว ด้านอาวุธ เอฟ สามสิบหก มาพร้อมช่องบรรทุกภายใน สิบสอง จุดและภายนอก หก จุดรองรับอาวุธยุคใหม่ทั้ง เอ็ม สองร้อยหกสิบ เจ เอ ที เอ็ม Missiles ระเบิดนำวิถีเลเซอร์และแม้กระทั่งอาวุธพลังงานกำกับทิศทาง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตความสามารถในการโจมตีทั้งระยะใกล้และไกลของมันถือว่าอยู่ระดับสูงสุดในโลกปัจจุบัน สิ่งที่ทำให้ เอฟ สามสิบหก แตกต่างคือระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์ มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินรบแต่มันคือศูนย์บัญชาการบินเคลื่อนที่ เชื่อมต่อกับดาวเทียมโดรนระบบเตือนภัยล่วงหน้าและฐานบัญชาการภาคพื้นดินได้ทันที ข้อมูลทุกส่วนถูก synchronize เข้าสู่เครือข่ายเดียว ทำให้การตัดสินใจรวดเร็วแม่นยำ และเปิดโอกาสให้ปฏิบัติการร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองคือ ข้อตกลงด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐอเมริกาและประเทศไทยที่กำลังจะปิดดีลสำคัญซึ่งจะส่งมอบ เอฟ สามสิบหก Lightning ไอ ไอ จำนวน ห้า ลำให้กับกองทัพอากาศไทยปัจจุบันไทยมี เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen และ เอฟ สิบหก Fighting Falcon เป็นกำลังหลักแต่การเข้าประจำการของ เอฟ สามสิบหก จะยกระดับขีดความสามารถของไทยขึ้นสู่มาตรฐานใหม่ ไทยจะมีศักยภาพในการครองน่านฟ้า ป้องกันประเทศและพร้อมตอบสนองภัยคุกคามจากทุกทิศทางได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สำหรับประเทศไทยการได้รับ เอฟ สามสิบหก ไม่ใช่แค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบิน แต่มันคือการอัปเกรดกองทัพอากาศไปอีกระดับหนึ่ง ด้วยขีดความสามารถล่องหนความเร็วเหนือเสียงและระบบโจมตีระยะไกลทำให้ไทยก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และที่สำคัญมันจะสร้างสมดุลใหม่ให้กับสมรภูมิในภูมิภาคนี้อย่างชัดเจน เอฟ สามสิบหก ไลท์นิง ไอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่มันคือนิยามใหม่ของสงครามทางอากาศ ห้องนักบินอัจฉริยะปัญญาประดิษฐ์ที่เชื่อมโยงกับทุกระบบ ความเร็วเหนือชั้นและอาวุธล้ำยุคล้วนหลอมรวมให้มันเป็นเครื่องจักรสงครามที่ยากจะต้านทาน เมื่อเครื่องบินเหล่านี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าของไทย จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป พลังการป้องกันและการรบของไทยจะถูกยกระดับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งกองทัพอากาศไทย การเข้าประจำการของ เอฟ สามสิบหก จะเปลี่ยนสมการความมั่นคงในภูมิภาค สร้างอำนาจต่อรองระดับโลก และทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการป้องกันภัยทางอากาศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอฟ สามสิบหก ไลท์นิง ไอ ไอ ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินแต่มันคือการปฏิวัติอนาคตขององค์การรบทางอากาศ และเมื่อมันทะยานฟ้าเหนือประเทศไทย จะเป็นสัญญาณเตือนต่อทั้งโลกว่า ยุคแห่งเทคโนโลยีความเร็วและพลังทำลายล้างขั้นสูงได้มาถึงแล้ว ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา เจ เค Review เพื่อรับข่าวสารสุดพิเศษเกี่ยวกับเครื่องบินรบ เทคโนโลยีป้องกันประเทศและสงครามแห่งอนาคตก่อนใคร